สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริจังหวัดสุโขทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ โครงการนี้เกิดขึ้นจากการขยายผลโครงการตามแนวพระราชดำริ ของสำนักงานสนองพระราชดำริกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า และพันธุ์พืชปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่ทำกินของราษฎรในพื้นที่อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติรามคำแหงมหาราชจังหวัดสุโขทัย และเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่ ให้ดีขึ้น โดยใช้แนวทางตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแนวทางในการพัฒนาของโครงการ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้เพื่อพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ของโครงการ โดยให้ประชาชนและชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพและ โอกาสของประชาชนและชุมชน ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ของโครงการนี้ ทางด้านการพัฒนาอาชีพยกระดับรายได้ ยกระดับคุณภาพชีวิต เพื่อให้สามารถปรับตัว ทันต่อกระแสการเปลี่ยนแปลงต่างๆ และเพื่อฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกบุกรุกทำลายให้ ที่เสื่อมโทรมให้มีสภาพดีหรือการ ปลูกป่าทดแทนและปลูกป่าเสริมในพื้นที่โครงการให้กลับคืนสู่สภาพป่า ที่สมบูรณ์ในระบบนิเวศ ความหลากหลายทางชีวภาพ สภาพป่าต้นน้ำลำธารส่งผลต่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ เพื่อบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตามแนวทางการอยู่ร่วมกันของคนกับป่า ให้ราษฎรและเยาวชนในพื้นที่ของโครงการมีจิตสำนึก มีความคิด มีความตระหนัก เพื่อให้เกิดแนวร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่ทำกิน ในพื้นที่อนุรักษ์ครับ ขอบคุณครับ